ช่วยเอาละครับ
ขอถามอีกนิดนึงนะคะแทรกนิดนึงคุณแม่ทั้งหลายที่บอกว่าอุ๊ยฉันไม่มีน้ำนมน้ำนมฉันน้อยฉันไม่ไหวแล้วฉันทนไม่ได้วิธีการอยู่ไฟแบบนี้กระตุ้นไอ้ตัวท่อน้ำนมให้ทำงานอย่างเงี้ยจะใช้ได้กับคุณแม่ที่แบบโอ้น้ำนมออกมายากเย็นเหลือเกินไหมคะ
อะไรจ๊ะ อาเชิญครับ
อันนี้นะคะเราบอกว่าการนวดเต้านมนะคะต้องเป็นการเช็คด้วยหนึ่งว่าบริเวณของ ท่อนมเนี่ยมีการอุดตันไหมซึ่งเช็คว่ามีการแข็งเป็นไตๆหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้ามีการแข็งเป็นไตๆเนี่ยเราเป็นการนวดไล่ ตั้งแต่บริเวณฐานลาฐานนมก่อนฐานราวนมก่อนนะคะฐานบริเวณของท่อนมก่อน
อ่าฮะ ค่ะ
นะคะเพื่อให้เกิดการนิ่มตัวลงก่อน
อือฮึ
นะคะแล้วก็ไล่มาที่ตรงบริเวณลานนมหรือกระเป๋าน้ำนม
อือฮึ
นะคะแล้วก็ไล่มาเช็คที่บริเวณหัวนม
สาธิตจากในนี้ได้ไหมคะจากตัวนี้ได้ไหมคะ
ได้เลย
จะให้สาธิตกับน้องเกรงใจน้องมากเลย
อ่า
คุณหญิงครับ สาธิตกับน้องเขาเนี่ยต้องขึ้นเลททางคุณผู้ชมแล้วครับ พี่พี่เขาเลยต้องเอาอันนั้นมาแล้วครับ
อ่ะ
นะคะแล้วก็เป็นการนวดไล่ค่ะ
อ
ไล่นะคะ
ืม
ไล่ขึ้นมาหมดเลย
อ๋อจากฐานจากฐานเต้านมอ่าค่ะ
ไล่ ไล่ เส้นน้ำนมอ่ะเรียกว่าเป็นบริเวณของท่อน้ำนมนะคะไล่
ค่ะ
โอ้นี่มันเหมือนมากเลยนะครับพี่หนูครับ
ให้ก่อน
ผมดูจากกล้องในโทรทัศน์แล้วเนี่ย
นะคะ ขนาดยังเล็กอยู่นะคะอันนี้
<laughs>
ของจริงใหญ่กว่านี้นะคะ
อ๋อจริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นะคะแล้วก็ไล่มาก่อนนะคะต้องมีการตรวจเช็คก่อนว่าเอ๊ะตรงไหนเนี่ยมันมีอาการอุดตันบ้าง
ครับผม อืม
ซึ่งต้องอาศัยความเชี่ยวชาญนิดนึงนะคะต้องคลำดูก่อนบริเวณบริเวณไหนมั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 นตึงๆแข็งๆ
อ๋อแล้วการการอุดตันแบบนี้ถ้าหากว่ามันเป็นไตมันจะเป็นคล้ายๆกับก้อนเนื้อของมะเร็งไหมครับมันจะลักษณะคล้ายกันไหมคนละอย่างไหมครับ
เขาเรียกว่าท่ออุดตัน ไม่ค่ะคนละอย่างกัน
คนละอย่างคนคนเป็นแม่จะรู้สึกได้ใช่
คือว่าอันเนี้ย คุณเป็นแม่จะรู้สึกเลยว่ามันตึงแข็งเหมือนหินนะคะเห็นไหม
อ๋อ
อืม
ประมาณว่ามันมันตึงมากมันคัดเต้านมมันแค่แข็งเหมือนหินเลย
แล้วพอกดเข้าไปก็เจ็บจี๊ดเลยใช่ป่ะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องกดละค่ะแค่แค่ว่าเอามือสัมผัสปุ๊บก็จะโอ้ยไม่ไหวแล้วมันจะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนนะคะ
แค่สัมผัส อืม
นะคะ
อืม
เราจะมีการนวดไล่คุณแม่น้ำตาตกเลยค่ะถึงขั้นตอนนี้น้ำตาตกกันหลายคนเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเราไม่ทำปั๊บคุณแม่จะเกิดภาวะของเต้านมอักเสบต้องทำการรักษา
อ่า
นะคะเรามีการนวดไล่ไปก่อน
นะคะ ค่ะ
ไล่ให้มาจุกที่บริเวณกระเป๋าน้ำนม
อืม
จากกระเป๋าน้ำนมแล้วก็นวดไล่ออกมาที่หัวนมซึ่งเราจะเห็นเป็น
อืม
white dot
อืมอ๋อค่ะ
อ่าเป็นหัวขาวๆอะค่ะ
ค่ะ
พอตรงนั้นปุ๊บเนี่ยนะคะเราก็ทำการ รีดบริเวณลานนม ดึงขึ้นมาถ้าน้ำนมที่บีบขึ้นมาในครั้งแรกเนี่ยมันเป็นลักษณะสีขาวขุ่นนั่นแสดงว่ายังมีไขมันอุดตันในท่อนมอยู่
อืม
เราต้องมีการนวดไล่มาใหม่
เพื่อให้มันหลุดออกมา
ให้มันหลุดออกมา
เหมือนขอโทษนะครับเหมือนเป็นการบีบสิวไหมครับ
อะไรอย่างนั้นป่ะคะ
โอ้มันจะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะต้องค่อยๆไล่เพราะ
ค่ะ
โอ้ย
ว่า มันจะบอกว่าให้ลองนึกถึงภาพสลิมอะค่ะ
โอ้
มันต้องเราค่อยไล่ไล่ไล่แล้วก็ดูดแล้วก็นวดบริเวณลานแล้วก็ดึงขึ้นมา
ตายตายตาย
นวดแล้วก็ดึงขึ้นมา
อืม
อ่
อืม
เพื่อจะออกมาให้หมดนะคะแล้วบางครั้งเนี่ยมันจะแข็งมากเราต้องใช้ตัวหัวเข็ม
า โอ้โห
นะคะต้องเรียกว่าเป็นเข็มพิเศษนิดนึงว่าเป็นเข็มปลายมนนะคะ ซึ่งตัวเข็มปลายมนเนี่ยนะคะ
แล้วที่การอยู่ไฟ ดีลิเวอรี่นี่คือมีการนวดอย่างนี้ให้ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยนะคะทุกอย่างสะอาด
อ๋อ
อ่าไม่ต้องกลัวเลย
เราก็อะไรเราก็ฆ่าเชื้อให้แอลกอฮอล์เรียบร้อยนะคะ
ก็ดีกว่าทำเองนะถ้าพูดถึงคือถูกวิธีด้วยแล้วก็สะอาดด้วย
ทำเองทำไม่ลงหรอกเจ็บ
คือทำเองนะคงไม่แน่นอนร้อยทั้งร้อยอะค่ะ
อืม
จะไม่กล้าทำเพราะเจ็บ
ถูกต้องครับ
เจ็บมากอืม
และอย่างเนี้จะไม่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่ก็จะเป็นลักษณะของเข็มปลายมน
อ๋อ
นะคะจะค่อย เขี่ยบริเวณ white dot ซึ่งเป็นบริเวณขาวๆที่หัวนม
โอ้ย
เราดึงหัวนมมันนิดนึงแล้วก็เขี่ยออกมานิดนึงจริงๆไม่เจ็บไม่มีเลือดออกเลย
นี่ขนาดไม่ของจริงนะครับผมยังแบบเสียวแทนเลยอะแบบเสียวแบบเจ็บนะ
ไม่ไม่เจ็บค่ะ จริงๆมันไม่เจ็บมันไม่มีเลือดออก
คือมัน มันมันเจ็บตรงกระบวนการที่เรานวดไล่ตรงไขมันที่มันเป็นก้อนๆตรงนั้นมันเจ็บตรงนั้นแต่ว่าตอนตรงเนี้ยไม่เจ็บแล้ว
ตรงนี้นี่คือไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วแค่เขี่ยบริเวณที่เป็นหัวสิวออกนั่นเอง
อืม
ไม่เป็นไขมันอุดตันลองนึกสภาพถ้าเราเอาน้ำนมแม่ค่ะใส่แก้วทิ้งเอาไว้ปั๊บจะเห็นระหว่างชั้นไขมันกับชั้นน้ำเห็น
ครับ
อ่า
ชัดเจน
อืม
ในเต้านมเราไม่เช่นกันเหมือนกัน ถ้าลูกดูดนมดูดไม่เกลี้ยงเต้านะคะนมก็จะเป็นตกค้างภายใน
อืมเห็นไหมเพราะฉะนั้นคุณแม่
ข้างใน เราต้องเป็นการไล่ออกไป
ต้องดูแลแล้วก็ต้องดูแลให้ถูกวิธีด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะสามารถช่วยคุณได้นะคะสำหรับการนวดแผนไทยแบบนี้แต่ทีนี้ขั้นตอนอื่นๆสำหรับการอยู่ไฟค่ะพี่หนูอธิบายให้เราเข้าใจคร่าวๆหน่อยได้ไหมคะว่าแต่ละขั้นตอนนี่น้องมาช่วยเป็นแบบให้เราแล้ววันนี้จะต้องทำอะไรกับน้องบ้างคะ
อ่า
อ่าได้เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอรบกวนถามชื่อน้องก่อนละกันนะครับชื่อน้องอะไรครับ
แจมค่ะ
น้องแจมเคยผ่านการมีบุตรมาหรือยังครับ เคยไหม
ยังค่ะ
ยังนะไม่เคยแต่ก็วันนี้จะมาเป็นแบบสาธิตให้กับเรา
น้องเขินเลยอ่ะคุณไปบอกผ่านการมีบุตรมาหรือยัง
ทำไมพี่พี่ก็อยากรู้
มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาของหญิงสาวนะคะ
เอ้าเหรอ
อ่า
ไม่เขาอาจแบบว่าเป็นคุณแม่เพิ่งคลอดมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี
อื ม้ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
เออแต่วันนี้น้องจะมาสาธิตให้ดูสบายใจได้เนาะเกี่ยวกับเรื่องของการบีบหน้าอกอ่ะผ่านไปแล้วนะไม่เกี่ยวกับเรื่องของน้องแล้วนะอันนี้จะมาดูแลเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับ
<laughs> อันนี้ดูแลผิวพรรณ
ผิวพรรณแล้ว
อ่า
นะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญพี่หนูครับ
โอเค
โอเคค่ะก็พอเราโดยการตรวจเช็คร่างกายแม่เรียบร้อยนะคะเราก็พาคุณแม่ไปอาบน้ำสมุนไพรนะคะเพื่อเปิดรูขุมขนคุณแม่เพื่อให้สมุนไพรเพื่อให้รูขุมขนเปิดเพื่อให้สมุนไพรสามารถซึมผ่านไปได้
ครับ อ่า ที่ต่างคือน้องแจมเนี่ยไปอาบน้ำสมุนไพรเรียบร้อยแล้ว
นะคะเพราะว่าอาอาบน้ำเรียบร้อยเสร็จแล้วอ่ะนี่ก็นอนคุณแม่ก็จะนอนละ
อืม
นะคะ
ในอาบน้ำสมุนไพรที่ว่าเนี่ยครับเวลาอาบเปิดรูขุมขนเนี่ยต้องใช้สมุนไพรอะไรยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าในสมุนไพรต้มอาบเนี่ยคะจะเป็นสมุนไพรนานาชนิดทีเดียวละค่ะ
อ่ะมาพี่ช่วย
ครับ
อ่า
จะมีพวกขมิ้นนะคะเพื่อช่วยบำรุงผิวนะคะขมิ้นชันขมิ้นอ้อยนะคะเพื่อรักษาผิวแล้วก็จะมีตัวไพรเพื่อแก้อาการฟกช้ำภายในนะคะแล้วก็จะมีเป็นพวกตะไคร้เพื่อฆ่าเชื้อ
อืม อืม ครับ
อ่า
ตะไคร้เป็นสรรพคุณในเรื่องของการดับกลิ่นน้ำคาวปลาช่วยฆ่าเชื้อด้วยนะคะแล้วก็ยังมีตัวใบมะขามเพื่อช่วยเรื่องการขับผิว
ครับ
แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขัดผิวใกล้ตายแล้วรอบไปด้วยนะคะ
อ๋อ พี่หนูครับผมชอบเครื่องมือนี้พี่มากเลยครับ
ออกเมื่อกี้ไม่ได้นำเสนอค่ะ
พี่เอาไว้ทำไมครับเนี่ยผมเอาไว้ส่องสิวน้องเลยครับเนี่ย
พอดีอ่ะ ต้องบอกว่า <laughs> เวลาที่ไปดูคุณแม่ใช่ไหมคะเพราะเนี่ยเราเราเนี่ยทำคนเดียวปั๊บใช่ไหมคะเราต้องโอเคนะเอาอุปกรณ์อันนี้ไปนิดนึงเพื่อส่องดูนิดนึงว่าบริเวณของหัวนมคุณแม่ค่ะ
ครับ
มีไว้ดอทตรงไหนบ้างเพื่อความชัวร์ไม่ต้องเช็คให้ดูเหมือนว่าโอเคนะทุกจุดเนี่ยเราจัดการหมดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ คือเรามีอุปกรณ์พร้อมทุกอย่าง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเปิดไปดูคุณแม่ว่าหัวนมสะอาดเรียบร้อยแล้วนะเราเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
คือ บางทีด้วยตาเปล่าของเราธรรมดาเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอเห็นไม่ชัดเท่ากับแว่นขยายใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ เป็นการเปิดทางให้น้ำนมเดินได้สะดวกยิ่งขึ้น
อ๋อครับ อืม
นะคะอันนี้สำหรับเอาเอาวัยวุฒิที่เอาโสนิดนึงอ่าวัยวุฒิโสนิดนึงว่าบางทีไปดูแล้วอาจจะดูด้วยตาเปล่าลำบากนิดนึงนะคะ
อ่า อ๋อ
ค่ะอ่าเลยเข้าการสาธิต
อ่าคราวนี้เราก็
อย่างง่ายๆที่เราเข้าใจได้เนอะพี่พี่หนูอ่า
มานึ่งหม้อเกลือ ค่ะ อันนี้เป็นการนึ่งหม้อเกลือนะคะบอกว่าในนี้ก็จะมีเป็นโดเกลือใส่ในหม้อหม้อเกลือนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไปตั้งไฟให้เดือดเรียบร้อยแล้วแล้วมาห่อหุ้มด้วยใบมะพร้าวสดนะคะเรามาพบบริเวณหน้าท้องเลยเล่นหน้าหน้าท้องก่อน
พับพึงสดมีคุณสมบัติในการช่วยเรื่องของการ
แก้อาการฟกช้ำลดอาการบวมนำอีกทั้งในตัวเกลือพึงเนี่ยค่ะเราเชื่อว่าช่วยลดอาการท้องลายได้ด้วยแล้วก็ช่วยให้หน้าท้องคุณแม่ยุบตัวลงได้
แล้วก็ท้องลายด้ว้ย อ่าใช่ อืม
เราเป็นการ ประคบบริเวณหน้าท้องลักษณะของการกล่อมมดลูกค่อยๆกล่อมเข้าไปนะ
ค่ะ
คือที่พี่หนูกำลังทำขั้นตอนนี้นั่นคือการเอาหม้อแบบนี้อะครับ
คะ ค่ะใช่ค่ะ
หม้อเกลือไปอุ่นไฟ
อืม
ไปตั้งไฟให้เดือดมันจะเสียงดังโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะเลยค่ะ
อ๋อ
ดังปุ่งปุ๊บปุ่งปุ๊บ
ขนาดนั้นเลย
เนี่ยค่ะ
เออแล้วคุณสมบัติของเกลือนี่มันจะช่วย
มันจะช่วยรักษาความร้อนให้หม้อเนี่ยมันร้อนได้นานขึ้น
เรื่อง อ๋อ
นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ประคบ
นี่แบบนี้นะคะ
นี่ถ้าหากว่าใครสนใจแล้วบอกว่าเออยังไม่ได้แบบว่ามีการคลอดน้องเลยยังไม่มีการตั้งท้องแต่ว่าอยากจะทำอย่างเงี้ยเหมือนเป็นการดูแลตัวเองได้ไหมฮะ
ทำได้ค่ะทำได้ทำให้สุขภาพได้ไม่มีปัญหาค่ะ
ยิ่งดีเลยอ่ะสมุนไพรไทยอ่ะถ้าพ้นจากขั้นตอนนี้ไปแล้วอะไรต่อคะพี่หนู
หลังจากขั้นตอนการประคบหน้าท้องด้วยแบบ หน้าท้องด้วยหม้อเกลือแล้วนะจ๊ะเราก็ จะเน้นดูนิดนึงคุณแม่ท่านไหนที่มีปัญหาหน้าท้องเยอะ
ค่ะ
นะคะเราก็จะใช้การประคบใบพะพึงสดอันนี้ก็คือเปิดหน้าท้องคุณแม่เลยนะคะและใบพะพึงสดเนี่ยวางให้หน้าท้องโดยตรงเลย
ค่ะ
ปัญหาหน้าท้องเยอะเนี่ยปัญหาอะไรครับพี่หนู
เพื่อให้เจล หน้าท้องหย่อนคล้อยนะคะคุณแม่หลังคลอดอย่าลืมว่าแต่ละคนเนี่ยบางทีคุณแม่ท้องแรก
อ่า
อ่า
บำรุงกันเยอะ
ค่ะ
น้ำหนักก็มาเยอะเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ในช่วงหลังคลอดซึ่งตัวนี้เราจะใช้พะพลึงสดวางก่อนนะคะแล้วหม้อเกลือไล่
นี่ถ้าหากว่าเป็นเวลาจริงๆนะครับพี่หนูก็คงแบบว่ามีการถ้าหากว่าคนที่ไปนวดจริงๆก็ถอดเสื้อออก
ไล่ ต้องเปิดท้องหมดเลยค่ะเปิด
เปิดหน้าท้องแล้วเอาใบมะพร้าวเข้าไปวางนะครับอันนี้เราเป็นทำแบบลักษณะให้เห็นละกันนะครับ
ใช่ค่ะ อ่าเนี่ยค่ะไล่ไปเลยบริเวณหน้าท้องให้ทั่วนะคะนี่เป็นการประคบหน้าท้องด้วยแบบพลึงสด
อืม ดูอย่างนี้นี่ทำเองได้ไหมครับแบบว่าให้คุณสามีอยู่ที่บ้านแล้วเอาใบมะพร้าวมา
บ้าไม่ได้หรอกเขาต้องรู้ทิศรู้
<laughs> ได้ไหมคุณหญิง
จริงๆต้องบอกว่ามันอาศัยความชำนาญด้วยนะคะ
ทางรู้วิธี
อ๋อ
ว่าต้องประคบอยู่ในอุ้งเชิงกรานนะ
ครับ
ต้องรู้จุด
ใต้ชายโครงนะ
อ่า
ต้องรู้ว่าบริเวณมดลูกอยู่ตรงไหนก็จะต้องกล่อมมดลูกด้วยพอหลังจากการนึ่งหม้อเกลือแล้วเราก็มานวดกล่อมมดลูก
อ๋อ ไม่ใช่สักแต่ว่าอ่ะฉันรู้ว่าใบพับพึงกับความร้อนละคลึงไปไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช
อย่างไง
่
เนี่ยนวดกล่อมมดลูกก่อนนะคะได้เรียบร้อยแล้วก็มามีการนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้คุณแม่มีการนวดตัวให้คุณแม่มีการนวดหน้ากดจุดนวดศีรษะคลายเครียดแล้วก็เป็นการนวดข้อตะเกียบเพื่อดึงสะโพกคุณแม่เข้าที่
สิอืม ค่ะ
นวดเข้าตะเกียบ
เพราะว่าใช่ค่ะการนวดข้อตะเกียบก็คือเป็นการเขาเปรียบเทียบขาของเราสองข้างเหมือนตะเกียบ
ครับ
การนวดตะเกียบเป็นการนวดดันสะโพกแม่เข้าที่เป็นการนวดเส้นบริเวณสะโพกสลักเพชรนั่นเองซึ่งใช้ในการท่านอนตะแคง
อืม
อืม
ถ้าแม่นอนตะแคงแล้วนวดบริเวณสะโพกคุณแม่ให้เข้าที่ให้กระชับทั้งสองด้านนะคะแล้วก็เน้นบริเวณก้นก้นกบคุณแม่
อืม อืม อืม
เพื่อคลายก้นกบเนื่องจากว่า
คุณนึกภาพตอนที่เราไปเข้าสปานวดแผนไทยหรือไม่ก็เป็นประเภทสปานวดกระชับอะ อะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะมีวิธีการนวดแต่ว่าไม่ได้เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เขาจะเป็นวิธีของเขา
อ๋อ อื
ค่ะ
ความชำนาญของเขาอ่า
ม
และในการนวดของเราเนี่ยยังมีการใช้น้ำมันน้ำมันไทยนะคะ
ค่ะ
น้ำมันไทยก็คือว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าทานโทษนะคะตัวนี้จะเป็นตัวน้ำมันงาดิบบริสุทธิ์
ค่ะ
นะคะที่เราใช้เป็นน้ำมันงาดิบบริสุทธิ์เพราะว่าน้ำมันงาดิบเนี่ยถือเป็นสมุนไพรเพียงชนิดเดียวเท่านั้นนะคะที่สามารถซึมสู่ผิวหนังได้ทุกชั้นจึงสามารถลดริ้วรอยจากการแตกลายได้
อ๋อ
แล้วเป็นน้ำมันที่มีวิตามินอีสูงที่สุด จึงสามารถที่ทำให้แม่ชุ่มผิวแม่ชุ่มชื้นมากที่สุดด้วย
เรียกว่าคุณสมบัตินี่สุดยอดสำหรับเจ้าตัวนี้
ใช่ค่ะ
น้ำมันอะไรนะครับ
อืม
น้ำมันงาดิบ
น้ำมันงาดิบ
ซึ่งใช้กรรมวิธีการอีดเย็นเท่านั้นเราไม่ใช้ความร้อนเลยเพราะว่าถ้าใช้ความร้อนคุณสมบัติจะไม่คงอยู่
อ่า
อ๋อ
อันนี้ก็คือคุณสมบัติต่างๆมันยังอยู่ครบ
เราใช้การอีดเย็นการบีบอัดด้วยความเย็นอยู่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
นะคะ
แต่อุปกรณ์พวกนี้พวกสมุนไพรพวกนี้จริงๆแล้วเราก็สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาด แต่ว่าจริงๆถ้าหากว่าทาง
เออ หาซื้อท้องตลาดได้แต่ว่า ในเรื่องของเอ่อสรรพคุณหรือคุณภาพเราไม่แน่ใจอันของเรานี่คือทุกอย่างเราผลิตเองทั้งหมด
คุณภาพ เราดูแลเรากระบวนการทุกขั้นตอนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะพอเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็มีการประคบอิฐ
อืม
ครับ
นะคะการประคบอิฐเนี่ยค่ะเราใช้บริเวณแนวระนาบที่หม้อเกลือไม่สามารถไปถึง
อืม
เป็นลดการยุบบวมได้ด้วยก็จะประคบไล่เลยตั้งแต่
อีกนี้ต้องมีอังไฟอะไรอีกหรือเปล่าครับพี่หนูครับ
ต้องอังไฟเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
อังไฟให้ร้อนนะคะแล้วมาห่อแบบผึ่งเช่นเดียวกัน
เหมือนเหมือนกันอืม
เหมือนกันค่ะแต่ในนี้ไม่ไม่ไม่มีหม้อเกลือแล้วเพราะอิฐเนี่ยจะเป็นอมความร้อนได้มากที่สุดนานที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยจะประคบอิฐไล่ตั้งแต่ปลายเท้าคุณแม่เลยไล่มาเลยนะคะ
อืม
ไล่ไปเลย ทั้งตัวเลยนะคะ
อืม
รวมแผ่นหลังด้วย
อืม
นะคะ
น่าสบายจังเลยอ่ะ
ก็จะค่อยเป็นค่อยไปทำไปทีละนิดทีละนิด
อ่า
พอทำทำทำไปปุ๊บอ่ะคุณแม่ หน้าอกคัดตึงแล้วคุณแม่ไปพักเบรกให้นมน้องก่อน
อืม
ดูแลน้องเสร็จเมื่อไหร่ก็มาอยู่ไฟต่อ นะคะ
อ๋อ
แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยเรามีการ เอ่อเรียกว่าเป็นการประคบ บริเวณแผ่นหลังคุณแม่ไล่นิดหนึ่งไล่เส้นคุณแม่เพราะว่าในช่วงที่คุณแม่หลังคลอดเนี่ยต้องบอกว่ามีภาวะอาการ
อืม ครับ
ปวดเอวปวดหลังกันเยอะเนื่องจาก
เพราะว่าอุ้มท้องเนอะอืม
อุ้มท้องไว้น้ำหนักไว้เยอะ นะคะเรามีการลดเน้นแผ่นหลังคุณแม่ทั้งบั้นเอวคุณแม่
ค่ะ
อ่า
นะคะแต่ว่าเราเน้นคุณแม่คุณแม่คะเวลานอนที่นอนเนี่ยเดี๋ยวเราขอเป็นที่นอนแข็งนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าหากคุณแม่นอนที่นอนที่อ่อนนุ่มเนี่ยเราจะไม่สามารถดูสรีระคุณแม่ได้ว่าลงบั้นเอวมีความแอนโค้งมากน้อยแค่ไหน
อืม
อืม
ถ้าคุณแม่นอนที่นอนนิ่มๆปุ๊บเนี่ยมันจะลากไปที่นอนไปเลยเราจะมองไม่เห็นปั๊บเราก็ไม่สามารถบำบัดคุณแม่ได้ว่ามีความปวดเมื่อยมากน้อยแค่ไหนด้วย
อืม อืม อ่าโหเช็คละเอียดเนาะอ่
โหละเอียดมาก
ต้องดูที่บั้นเอวนิดนึง
า
คือจริงๆขั้นตอนที่พี่หนูพูดมาเนี่ยวันเดียวเสร็จไหมฮะ
ด้วย ทั้งหมดวันเดียวค่ะแต่ว่าใช้เวลาตั้งแต่
จริงๆวันเดียว
แต่อยู่ไฟไม่ได้อยู่วันเดียวนะ
เช้าจนเย็น
อ๋อพี่หนูจะมาทำแบบนี้ทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย
ทุกๆวันใช่ค่ะ
นานไหมครับพี่หนู
คือว่าโปรแกรมของเราเนี่ยนะคะมีตั้งแต่ห้าวันขึ้นไปถึงหนึ่งเดือนเลย
อื
นะคะ อันนี้คืออยู่กำลังคุณแม่ด้วยนะคะว่าไหวแค่ไหน
คุณหญิงนี้อยู่กี่เดือนนะครับ
หนึ่งเดือนค่ะเต็มที่ชิลมาก
หนึ่งเดือน คือจริงๆอาทิตย์เดียวก็พอแล้วแต่คุณเหมือนจะเข้าสปาอีกอีกเดือนหนึ่ง
ไม่พอหรอกแหมฉันก็อยากจะกลับมาสวยมาสาวเหมือนเดิม <laughs> ฉันก็ต้องอาศัยแบบว่านวดแผนไทยแบบนี้อ่าเป็นตัวช่วยนะคะอ่ะขั้นตอนอื่นๆมีอีกไหมคะ
เออ
อ่ะหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอเราเรียบร้อยปั๊บใช่ไหมคะถ้าเป็นในรายคุณแม่ที่คลอดธรรมชาติต้องถามว่า
คุณหนู
ครับ
เอ๊ะถ้าคลอดธรรมชาติหลังคลอดกี่วันทำอยู่ไฟได้บอกว่าถ้าเป็นกรณีคุณแม่ที่คลอดธรรมชาตินะคะหลังคลอดธรรมชาติเจ็ดวันอยู่ไฟได้เลย
อืม ครับ
นะคะแต่ถ้า in case คุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดตั้งหลังผ่าตัดคลอดไปแล้วหนึ่งเดือนไปก่อนถึงจะเริ่มอยู่ไฟได้เพราะร้อยแผลภายในหายและแห้งเสร็จก่อนนั่นเอง แต่เป็นคุณแม่คลอดธรรมชาติปั๊บต้องมีการนั่งอิฐนั่งฐาน
อืม อืมอืม
อ่ะเดี๋ยวขอขออนุญาตไปดูตรงนี้นิดนึงนะคะ
งั้นเราไปดูที่ตรงนั่งอิฐนั่งฐานที่ผมนั่งดูมาตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับ
อ่า ใช่
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเชิญให้นางให้น้องนางแบบ
อืม จริงๆอะผมชอบนะถ้าหากว่าผมอยู่คนเดียวเนี่ยมันอุ่นช่วงล่างมากเลยอะ
นี่นะคะต้องขออนุญาต
คุณอยู่ในห้องแอร์คุณโอเคไงแต่ปกติเวลาจริงๆแล้วเขาไม่มานั่งห้องแอร์ทำกันหรอก
อ๋อเหรออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องนางแบบของเราได้นั่งน้องเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหมันช่างสบายช่วงล่างอะไรขนาดนี้
ต้องนั่งไหนคะ
อันนี้เป็นกระโจมอบสมุนไพรนะ
อ่า
ครับ
คะ ก็คือว่าเราก็จะให้คุณแม่น่ะนั่งอบแบบว่าปิดหมดเลยนะคะ
อ่า
เพื่อที่ว่าคุณแม่บอกคุณแม่คะลืมตาไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นการรมเป็นการรมตาไปตัวด้วยเพื่อ
อืม
ทำไมต้องลมตา
สมุนไพร เป็นการลดอาการตาฝ้าฟางเวลาอายุมากขึ้น
อ๋
โอ้โห
นะคะเพราะเนื่องจากว่าเราทางการแพทย์แผนไทยเรามองว่าระหว่างแม่ตั้งครรภ์เนี่ยฮอร์โมนร่างกายทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนไปหมดเลย
อ
อ๋อ
มันไม่เข้าที่เข้าทางนะคะเพราะฉะนั้นทุกส่วนเราทำให้แม่เปิดโลกให้หมด
อืม ค่ะ
เปิดให้หมดเลยกระโจมแบบนี้นี่คือก็จะมอบให้กับ
ลูกค้าไปเลย
ลูกค้าคุณหญิงก็ได้แบบนี้เหรอครับ
ใช่ ใช
นะคะ
่
พอแม่นั่งปุ๊บแล้วเราก็จะปิดกระโจมเลยปิดคุณแม่เอาไว้ข้างใน
ดีจังเลยอ่ะ โอ้ยชอบอ่ะกระโจมอ่ะ
นะคะ เนี่ยอันนี้เราให้คุณแม่ไปเลยนะคะคุณแม่ได้สบายใจว่าเป็นของตัวเองแล้วเพราะเนื่องจากว่าหลังรับบริการเสร็จแล้วไม่ใช่จบแค่ห้าวันเจ็ดวันสิบวันเท่านั้น
ครับ
หลังรับบริการเสร็จแล้วคุณแม่คะคุณแม่อบตัวต่อสักนิดนึงนะคะเพื่อจะช่วยกระชับรูปร่างคุณแม่
อ๋อ
อืม
ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนคุณแม่ด้วยเราให้กระโจมไปด้วยแล้วก็ให้ยาอบสมุนไพรคุณแม่เอาไว้ทำเองต่อให้ครบเดือนเขาเรียกว่า
อืม
อืม
หลักการอยู่เดือนนั่นเองค่ะ
อ่
อ๋อที่มาของห
อ่
า
ลักการอยู่เดือน
า
อารมณ์เหมือนซาว่น่าเหงื่อก็จะออกก็จะขับช่วงนี้เราก็จะถูตัวเองไปด้วย
ใช เป็นลักษณะ อ่าพอพอคุณแม่อยู่นี้ใช่ไหมคะเราก็บอกคุณแม่อ่าคุณแม่คะ
ครับ
เดี๋ยวเราขออนุญาตคุณแม่ขัดตัวแม่นิดนึงนะ
ขัดด้วยอะไรครับเห็นมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย
อ่าอันนี้เรียกว่าเป็นเกลือสตุผสมสมุนไพร
เกลือสตุอืม
เกลือสตุก็คือเป็นเกลือที่ผ่านการเผาไหม้
ค่ะ
มาเรียบร้อยแล้วนะคะมันจะเหลือเฉพาะโครงสร้างของเกลือ
ครับ
อืม
ซึ่งมันจะละเอียดและป่นมากๆ
อืม
อืม
โห
แน่นอนว่าอ่อนต่อผิวหมายหมายถึงว่าไม่ทำให้ผิวแบบว่าแสบเคืองใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะผิวจะไม่แสบไม่เคืองอย่างนี้นี่เป็นสมุนไพรสดทั้งหมด
คะอ่า
แล้ว
มันจะไม่มีปัญหาผิวพรรณคุณแม่
อันนี้จะผสมกับอะไรเข้าไปครับทำไมสีออกมาถึงเป็นแบบนี้ครับ
เราผสมเรียกว่าเป็นนี้มันเป็นหลายตัวนะคะไม่ว่าเป็นตัวไพรตัวขมิ้นหลายๆอย่างนะ
อื
ค่ะ
คะ ก็จะมีหลายตัวนิดนึงที่ผสมในนี้
อันนี้จะเอาเข้าไปนวดในตัวของผู้เป็นคุณแม่
แล้วคุณแม่อ่าเราก็ขัดตัวคุณแม่คุณแม่ขัดตัวไปด้วยดีกันนะคะ
น้องเป็นลมไหมคะ
ขัดตาม ซอกคอซอกแร้
น้องจ๋าสบายดีอยู่ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะเปิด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 ไปกันนิดนึงอ่า
สบายดีนะ เป็นไงบ้างนี่ขนาดอบไปแป๊บเดียว
เนี่ย
ร้อนไหม
ร้อนค่ะ
ร้อน แต่เราก็คุยเพลินเลย
อาจริงเฮ้ยแต่ดีนะได้ประโยชน์ดีนะ
ชอบไหมชอบไหม
สบายเนอะพูดถึงอะคือพอเปิดมาแล้ว
เออ
อืม
ก็แบบ
โร่ง
สดชื่นอะ
แต่ดูสดชื่นแล้วก็ในตัวของยาอบสมุนไพรเนี่ยมันจะมีตัวของหอมแดง
ค่ะ
ช่วยเรื่องของการสูดดมเพราะว่า
อ๋อ
เด็กคนสมัยโบราณบอกว่าเวลาเด็กไม่สบายเป็นหวัดนะทุบหอมแดงวางข้างหมอนนะช่วยเด็กสูดดมได้หายใจได้สะดวกยิ่งขึ้น
อ่า อ่า ค่ะ
อืม
นะคะได้มีพวก
แล้วเกลือสตุที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เราเอามาทำอะไรนะครับ
ขัดตัวค่ะขัดตัวเพราะคุณแม่หลายว่าคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยจะมีเรื่องของฮอร์โมนที่แบบเปลี่ยนไปจะมี
ขัดตัว อืม
อืม
คราบดำตามซอกคอซอกแร้ขาหนีบเราช่วยคุณแม่ด้วยอ่ะขัด
ใช่ใช่
อืม
ขัด
คุณสังเกตหรือเปล่าเวลาคุณแม่ตั้งครรภ์น่ะรักแร้จะดำบางบางคนที่เป็นเยอะก็เยอะเลยบางคน
เพราะผมไม่เคยสังเกตผมไม่เคย
จะมีรักแร้ดำขาหนีบดำอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ผมยังไม่มีลูกผมยังไม่เคยมีลูกผมต้องให้คุณหญิงอธิบาย
อ๋อ ถ้างั้นคุณต้องหาประสบการณ์หน่อยละ
แล้วผ่านไปเรื่องของตัวเกลือสตุแล้วมีอะไรบ้างครับเป็นเป็น
อ่าจ้ะ แล้วเราก็จะ
ตัวสมุนไพรในการขัด
บอกคุณแม่นิดนึงค่ะว่าในช่วงนี้นะคะถ้าคุณแม่ยังอยากกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็จะเอาตัวนี้เลยนะคะให้กระชับมากยิ่งขึ้นเราก็คุณแม่คะใช้ตัวยาทาเนื้อท้องนะคะให้ยุบนะคะช่วยคุณแม่ทาบริเวณท้องคุณแม่ด้วย
<laughs> อะไรคะนี้
นะคะ ยาทาเนื้อท้องให้ยุบ ไปเป็นสูตรโบราณนะคะ
อืม ค่ะ
บอกได้ไหมครับว่ามันสูตรเนี่ยมีผสมอะไรยังไงบ้างครับพี่หนู
ที่มี อ่าอันนี้ต้องบอกว่า ตัวหลักๆนะคะต้องเป็นพวกขมิ้นไพรนะคะเพื่อแก้อาการฟกบวม
ครับ
ฟกช้ำภายในนะคะแต่ว่าตัวอื่นขอสงวนสิทธิ์นิดนึงนะคะที่ยังไม่ได้อธิบายรายละเอียดทั้งหมดนะคะ
ค่ะ อ่าได้
อืม
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยกลิ่นเนี่ยเราใช้การแต่งกลิ่นด้วยเกสรร้อยแปด
เพราะเป็นสูตรเฉพาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ใช้น้ำมันไม่ใช้น้ำมันหอมระเหยส่วนนั้น
อื
อ๋อ
นะคะ
มโอเค
ก็จะช่วยอันนี้เนี่ย
ก็จะเอาอันนี้มามาขัดตัวผิวของ
อันนี้จะเป็นตัวช่วยทาท้องคุณแม่ให้กระชับ
คุณแม่ อืม
อื
นะคะใช้ทาในช่วงที่แม่อบสมุนไพรก็ได้
ม
ครับ
หรือทาในช่วงที่แม่นอนนวดนึ่งหม้อเกลือก็ได้
นี่คือก็อยู่ในช่วงของเอ่อที่เราแนะนำไปคือหนึ่งหนึ่งอาทิตย์หรือก็หนึ่งเดือนนั่นเอง
อันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นขั้นตอนที่หมดที่ทำในหนึ่งวันนะคะ
หนึ่งวัน
อันเนี้ยหนึ่งวันทุกสิ่งอย่าง
อันนี้ยังไม่ยังไม่เสร็จเลยนะคะทุกสิ่งอย่าง
นี่คือยังไม่ครบนะคุณนี่คืออย่างย่อด้วยนะ
ยังไม่ครบนะคะ
เฮ้ย
อ่า
อันนี้แบบเฉพาะแบบฉบับย่อส่วน
นี่ผมว่า
ค่ะ
นะคะ
แค่นวดกับแค่อันนี้ก็หมดไปแล้วนะหนึ่งวันเนี่ย
ไม่ถึงเวลาจริงๆแล้วคุณจะลืมเวลาเลยเพราะคุณสบายมากอืม
อ๋อ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการแบ่งแยกคุณแม่วันที่เกริ่นว่าคุณแม่คลอดธรรมชาติกับผ่าตัดคลอดถูกไหมคะ
ครับพี่หนู
ใช่พี่หลุยจะถามก่อน
ถ้าเป็นคุณแม่ที่คลอดธรรมชาติจะมีแผลและฝีเย็บถูกไหมคะถ้าเป็นปัจจุบันนี้เนี่ยคุณหมอแผนปัจจุบันก็มีการส่องไฟโป๊ะเพื่อฆ่าเชื้อให้คุณแม่
ครับ
อืม
นะคะแต่ทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราไม่เป็นการนั่งอิฐหรือนั่งถ่านแต่สมัยนี้เนื่องจากว่าถ่านเนี่ยจะผ่านกับวิธีไม่เหมือนสมัยก่อนมันเกิดการปะทุได้ง่ายซึ่งเป็นบริเวณที่บอบบางเราจะไม่ใช้ถ่านแล้ว
อ่าค่ะ ค่ะ
อืม
เราเปลี่ยนเป็นอิฐแทนนะคะเราจะอิฐตัวนี้ค่ะไปเผาไฟให้ร้อนให้แดงก่อน
อืม
ครับ
นะคะแล้วมาวางพอวางเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราจะเอาเจ้าสมุนไพรสดเนี่ยค่ะโรย เพื่อแก้อาการฟกช้ำช่วยแผลและฝีเย็บหายและแห้งสนิทไปยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
สมุนไพรอันนั้นคืออะไรครับพี่หนูครับ
ก็เป็นส่วนผสมของพวก สมุนไพรเพื่อแก้อาการฟกช้ำช่วยแผลกระชับไวยิ่งขึ้นนะ
อ๋อ
อ่า
คะ
แล้วให้คุณแม่ไปนั่งบนเก้าอี้นั้น
คุณแม่นั่งบนเก้าอี้นะคะคล่อมได้เลยอะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องนางแบบครับสาธิตให้ดูนิดนึงว่าเวลานั่งแล้วเป็นยังไง นี่
นั่งยังไงคะนั่งคล่อมเหรอคะ
นั่งคล่อมไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ นั่งคล่อมไปเลยนะคะนั่งคล่อมไปเลยผมก็คุมหมดเลย
แล้วน้องเขาเป็นสาวเนี่ยยังไม่เคยผ่านการมีน้อง
อ่าอันนี้ อันนี้อันนี้อ่าก็จะนั่งนั่งคลุมตรงนี้เลย
ทีมงานของเราก็ใจร้ายนะเนี่ยแกล้งน้องเขานะเนี่ย
นะคะจะนั่งคลุมไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนั่งแบบนี้โอเ
อาจจะลักษณะการนั่ง นั่งแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็คนไหนที่น้ำปลายังไม่หมดใช่ไหมคะมันก็เสียงชาชาขึ้นมา
ค
อะอะอะไรยังไม่หมดนะครับ
น้ำคาวปลา
มันมัน
น้ำคาวปลา
ผมไม่เคยคลอดนะครับมัน
เพราะส่วนมากข้อธรรมชาติเนี่ย สามวันเจ็ดวันไม่ถึงน้ำคาวปลายังไม่หมด
อ๋อเหรอฮะ
นะคะพอมันโดนความร้อน
มันจะออกมาเหมือนสภาพเหมือนอะไรคะอธิบายให้คุณว่านฟังหน่อยนะคะ
มันจะเป็นลักษณะเป็นของเหลวถูกไหมคะมันสีออกคล้ำๆอย่างเงี้ยค่ะมันมีกลิ่นมันคล้ายกลิ่นกลิ่นคาวปลาจริงๆอะ
อ๋อ
คือถ้าออกมาก็คล้ายๆประจำเดือน
ค่ะ ใช
อ่
่
อ๋อคือถ้าหากว่าเรานั่งแบบนี้ปุ๊บอยู่ไฟแบบนี้นั่งอิดมันก็จะออกมาแล้วก็จะหมดได้ง่ายขึ้น
า
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้โห
อ่ะเนื่องจากเวลาเรามีน้อยแล้วนะคะ
เสียดายจังอะ
จุดเด่นของแผนไทยดีลิเวอรี่ที่
เออ
น่าจะทำให้คุณผู้ชมประทับใจคืออะไรคะ
ต้องบอกเลยว่าของเราที่นี่เราทำแบบครบวงจร
อยาก
ครับ
ตั้งแต่การคัดสายพันธุ์ในการที่จะปลูกบนแปลงของเรานะคะเราปลูกสมุนไพรใช้เอง
นั่งด้วยขอนั่งด้วยอ่ะ ค่ะ
อืม
แล้วเป็นการปลูกสมุนไพรแบบออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีการใช้สารเคมี
อืม
อืม
ไม่มีการใช้สารกันปนเปื้อนอะไรเลย
ค่ะ
นะคะแล้วของเราเนี่ยเป็นที่เดียวที่ได้รับประทานรางวัลจากคุณกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ด้วยในการปลูกสมุนไพรปลอดสารพิษ
อ๋อ ครับ
นะคะ
อืม
แล้วบรรจุภัณฑ์ของเราทุกอย่างเปลี่ยนใหม่ทุกครั้ง
สะอาดแน่นอน
สะอาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของทุกอย่างใช้เสร็จแล้วให้ไปเลยไม่เอากลับ
ค่ะ
อืม
คุณแม่จะทำอยู่ไฟวันพรุ่งนี้วันนี้เราถึงทำสมุนไพรกัน
อ่าสดใหม่
จะไม่มีการค้างทุกอย่างต้องสดและใหม่
แล้วเรื่องของค่าคอร์สอะไรต่างๆนี่ผมสามารถถามได้ไหมผมอยากรู้จังเลยอ่ะ
อ่าต้องถามพี่หนูเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เป็นยังไงครับพี่หนูค่าคอร์ส
ก็คือว่าเรามีบริการแต่ห้าวันถึงหนึ่งเดือนเลยนะคะซึ่งในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะโปรแกรมห้าวันอยู่ที่ราคา แปดพันห้าร้อย บาท
อืม
อืม
แต่ว่าเราใช้เวลาวันหนึ่งเนี่ยประมาณหกชั่วโมงขั้นต่ำไม่รวมเวลาพักเบรกนะคะ
โอ๊ คิดง่ายๆถ้าหากว่าเราไปเข้าสปาที่อื่นก็ตก
มันก็จะยาวนิดนึง
สองพัน สามพัน นั่นก็คือประมาณสองชั่ว่โมงแต่อันนี้คือเป็นการดูแลสุขภาพของตัวเราจริงๆ
ใช ทั้งวัน
นี่ยาวห้าวัน
ทั้งวันด้วย
เลย
เลย
ทั้งวัน
ห้าวันติดกันก็แล้วแต่โปรแกรมมีโปรแกรมห้าวันเจ็ดวันสิบวัน
ห้าวันเจ็ดวันสิบวันแล้วแต่คุณแม่จะเลือกรับบริการ
แม้แต่กระทั่งไปยันเดือนหนึ่งเลยใครอยากจะเกินเดือนก็ได้
โอ้โห เนาะ
ได้ค่ะ
ถ้ารายละเอียดอยากจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้นะครับคุณผู้ชมนะครับทั้งหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้นะครับสามารถเข้าไปติดต่อสอบถามแล้วก็สอบถามข้อมูลได้ทุกๆเรื่องราวเลยทีเดียวนะครับ
นะคะ ใช่แล้วค่ะโดยเฉพาะใครที่อาจจะโจทย์ตรงนี้ไม่ทันนะคะแผนไทยดีลิเวอรี่ต้องบอกว่าการันตีในเรื่องของความปลอดภัยนะคะแล้วคนรู้จักค่อนข้างที่จะเยอะเพราะอะไรเพราะว่าหนังสือแม่และเด็กทั้งหลายนะคะแบรนด์ต่างๆนี่มีนะคะทั้งในเรื่องของ
ครับ
ad โฆษณาของแผนไทยดีลิเวอรี่อยู่และแทบทุกเล่มเลยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของที่อยู่เอ่ยเบอร์โทรศัพท์เอ่ยเว็บไซต์เอ่ยเข้าไปดูได้ในหนังสือแม่และเด็กทั้งหลายนะคะในหัวต่างๆเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หนูด้วยนะคะมาให้รายละเอียดกับเราในวันนี้นะคะได้ความรู้มากๆเลยเกี่ยวกับการอยู่ไฟค่ะขอบคุณพี่หนูค่
อืม ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณน้องนางแบบ
ะ
ค่ะ
ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ลืมถามไปอย่างนี้ผู้ชายสามารถบริการได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
นี่ เอาละได้ดูแลตัวเองบ้างแล้วคราวนี้
อ่านะคะอ่ะช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูกันนะคะ เรื่องราวของการดูแลตัวเองนะคะด้วยวิธีการต่างๆ ใครที่แบบว่าไม่อยากจะโบท็อกแต่อยากหน้าสวยหน้าใสผิวพรรณดี แล้วก็ช่วงหน้ากลับมาติดตาม